สวัสดีค่ะทุกๆคน มื้อนี้พี่แบมสิพามากินของหวานเด้อจ้า เบิ่งดู ของหวาน ลูกชายซื้อมาให้จ้า ลูกชายซื้อมาฝากแม่ โทรมาบอกแม่ว่าแม่กินลอดช่องเด้อ หนูซื้อมาให้ เขาว่า แม่กินลอดช่องยัง หนูซื้อมาให้อยู่ในตู้เย็น เขาว่า แม่ก็บ่ฮู้เนาะ แม่ก็เลยไปสำรวจตู้เย็น เอ้า มันมีลอดช่องอีหลีตัวนี้ เลยว่า สงสัยผู้สาวสิซื้อมาฝาก ปกติชายันก็บ่ได้มักของ โอ้ย น้ำเหี่ย น้ำเหี่ย ลุกๆ จนล้นเนาะจ้ะ มันบ่ทันใจพี่แบม มาเด้อจ้ะ มากินลอดช่องนำพี่แบม ลอดช่องกะทิสดนะคะ Skat, vil du gerne have?
Nej, tak.
อำพ่อใหญ่ลานบ่กินบ่ บ่มักบ่ Vil du have ikke, skat?
Nej, tak, jeg går i seng.
มาเด้อจ้า สิเข้านอนแล้วแหละจ้า แต่ว่าถ้าบ่กินมันก็สิไปบ้านเก่าเนาะ กินให้ลูกก่อน แซ่บ บ่หวานไป ถ้าหวานกว่านี้คือสิดี แซ่บหอมหวานเด้อจ้ะ พ่อใหญ่ลาแล้วสิเข้านอนแล้ว แป้งก็ปั้นผ้าไว้ Godnat กัน มันขาดหวานนะจ๊ะ เสียงแก๊ก แต่ลูกมา เที่ยงคืนแล้วบ่ทันมาอยู่ แซ่บอยู่จ้ะ แต่บ่หวาน ย่านได้ต้มน้ำตาลใส่อีกอยู่ สงสัยคนเฮ็ดนี่เป็นโรคเบาหวาน <laughs> สงสัยคนเฮ็ดเป็นโรคเบาหวาน เลยเบาหวาน ฮู้ว่าคนกิน ฮู้บ่ว่าคนซื้อเขาขาดหวาน บ่หวานอีหลีเด้อจ้ะ อยู่ซื่อๆ อยู่ หรือหมอสิสั่งเขาบุว่าอย่าหวาน ซื้อมาให้แม่เนาะ บ่ฮู้ว่าแม่มักกินหวาน ว่าสิเบิ้ลสองก็เกรงใจเด้อจ้ะ เหลือ ว่าสิเบิ้ลสองก็เกรงใจท่านผู้ชม มันก็เดิกแล้วเนาะ สิเข้านอนแล้ว มื้อแลงข่อยคือสินอนหลับ เอาอีกก่อน
Køre mig til far i morgen.
Hvad er det, skat? Hvad er det?
Til far.
Ja.
Du skal køre mig til far i morgen klokken 9.30. Der kommer præst.
Det kan jeg godt.
Tak.
แซ่บเด้อจ้ะ แซ่บอยู่ เขาถึงอันนี้ไหม เขาถึงอีหยังเกาะ ถึงปูนน้ำปูนขาวนะจ๊ะ น้ำปูนใส มันเลยแข็ง โอเคอยู่จ้ะ แต่ว่าขาดหวานไปหน่อย เนาะ สงสัยคนเฮ็ดเป็นโรคเบาหวานเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อจ้า นอนหลับฝันดีนะจ๊ะ ทุกๆ คนจ้า บ๊ายบายค่ะ มาชวนกินขนมหวานรอบดึก ข้าวละซองบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ บ้านเฮาเอิ้นข้าวละซองเนาะ ขอบคุณที่รับชมพี่แบมเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า บ๊ายบายจ้า